เดี๋ยวเพื่อนเมืองนี้ก็ไปเดือดตั้งแต่ต้นเกมเลยเอ้ยนี่เพื่อนลงเลยเพื่อนลงเลย
เออ
ไม่ใช่ลงมาตรงข้างหน้าเราเลยตรงเมืองไหนเราอะไหนเราอะตรงที่ผม mark เลยตรงผม mark
แล้วอยู่ที่ไหนนะตอนเนี้ย
เอาตรงนี้ก็ได้ตรงนี้
อยู่โรงพยาบาล
ตรงนี้นะ โอ้ตรงนู้นลงที่นึงเห็นเปล่า
เฮ้ยทันปะเนี่ย
อ๋อขับกลับไปโรงพยาบาลต่อ
ทันด้านหลังลงตีนึง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้โอเค
มันลงด้านหลังมันลงด้านหลัง
แล้วมาแล้ว
เออ แล้วสรุปแล้วคิด
มา
เพื่อน
ยังไงอะ
ไหนเอาจริงแล้ว
หาปืน แล้ววิ่งไปด้านหลังกัน
ไม่รู้
มันลงข้างหลังเหรอ
ก็คือหนูโทรไปถามช่างแล้วแม่เราต้อง
เออมันลงด้านหลังกันเต็มเลย
ไอ้นั่นน่ะคิด 1,100แล้วทีเนี้ยมันจะ50
เข้าไปด้านหลังเพื่อน
นิ้วป่ะบอสทีวีอะมันคิด50หนูก็ไม่รู้อะหนูก็เลยบอกว่า50 นิ้วเขาคิดทั้งหมดอะพันผนังด้วยติดกับขาตั้งด้วยอีกเจ้าหนึ่งคิด300แต่ว่าต้องไปซื้อขาตั้งเอง
อ้าว
ข้างหลังตรงไหนวะข้างหลังตรงนี้ปะ
ขายึดกับผนัง
Watch out!
ทางไอ้ที่ผม mark ไว้อะตรงที่ผม mark ไว้เลย
อืม แล้วแซกกลับไปแล้วเหรอ
กลับไปแล้วแฟน
ตอนแรกมันบอกว่าจะมาดีนะหนูรอไม่รอมันหนูกินข้าวก่อน
I got supplies.
หนูนึกว่ามันจะมาบ้านหนูไม่รู้มันไปหาแม่
ไม่ใช่ ไอ้มันเพิ่งนึกออกว่าเราชนะ ได้ มันก็
Marked a location.
เท่าไหร่
เท่าไหร่ละ2,000อะไรของมันนะ
ทำไมของมันได้วันนี้อะ
แล้วบอกว่า เดี๋ยวจะ มีคนมารูดบัตรรูดอะไรอย่างนี้ไง
หนูจะไปธนาคารอยู่ไอ้ที่เราชนะอยากได้เงิน
อืม
ที่บิ๊กซีอะ แล้วแม่จะเอาอะไรไหมหนูจะไปบิ๊กซียายจะกินอะไรเปล่าอะไร เอาอะไรไปฮะ
ไม่
เฮ้ยคูณสี่เพื่อน
กินแล้วยายอ่ะ
เพื่อนเก็บ
โอเค
ก็ไม่
แล้วกินอาหารได้ไหมล่ะ
I need a scope.
คูณเสียปะเก็บไว้ให้
ก็เหมือนไม่ได้อ่ะแต่เมื่อเช้าก็ซื้อนู่นซื้อนี่ไปให้อ่ะนะ
เอาเก็บไว้ผมเก็บไปดิ
อืม
แล้ว
แล้วนกกับ แล้วอ้วนแล้ววิ่งกันไปข้างบนนั่นน่ะเพื่อจะไปเจอหมอให้ได้แล้วก็บอกไม่แน่อาจจะได้กลับกลางวันนี้ก็ได้นะเขาพูดอย่างนี้นะ
ถ้ากลับแล้วจะพอไหม
นะ
กลับก็คือรถไม่พอต้องไปให้นรกเอาเลยอีกโอ้ยจะล่วงรถอ่ะ
พอเจ๊พอแล้ว
อ่ะก็เจไม่มากับแม่เหรอ
ไม่เจ๊บอกว่าอยู่นู่น
อยู่บ้านเหรอ
เพื่อนกูสี่ไม่เอาแล้วเพื่อน
โอเคโอเค
เออถ้ากลับก็ดีเพราะว่าเขาก็คงให้ยามากินแหละแม่ใช่ไหม ทำไมผลมันออกไวจังอะเจาะ กระดูกไขสันหลังแล้วอะ
ก็ต้องไม่รู้ทำอะไรก็ต้องรอผลไงรอผลจากสเต็มเซลล์เนาะ เออรอผลก่อนว่า แล้วเขา
ไม่อยากให้เขาเป็นเลยมะเร็งสงสารเขาถ้าเขาเป็นนะแม่ก็ต้องตรวจลูกทุกคนต้องตรวจเลือดหมดอะ อ้าวถ้าสมมติอะก็คือคนฝากครรภ์นะแม่เขาจะให้ตรวจเลือดว่าเป็นเลือดจางหรือเปล่าเป็น โลหิตจางไหมเป็นพาหะนำเกี่ยวกับโลหิตจางหรือเปล่าสมัยเนี้ยหนูเห็นนะ แล้วทีเนี้ยสมัยก่อนอะ ก็คือลูกก็อาจจะ
เพื่อนมีคนวิ่งไปชาร์จเราเหรอ
ต่อจากแม่
บอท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 
เพื่อนไปตรงที่ผม mark เลยตรงผม mark เลย
ตรงไหนวะ
ผม mark ไว้สีฟ้า
เดี๋ยวเขา
โอเค
ถ้าคีโมไม่ได้คีโมบำบัดไม่ได้อาจจะให้เป็นสเตียรอยด์ หรือไม่ก็สเต็มเซลล์
เฮ้ยมันดักเราหรือเปล่า
อืมเขาคง
ไม่หรอก
เงียบเงียบจังวะ
คีโมไม่ไหวแล้วแก่แล้วอะ
มันอยู่เมืองนู้นเลย
เออมันเงียบ
ไกลอยู่
มันเงียบ
โอเคแม่งั้นเดี๋ยวแค่นี้แหละ
แล้วอย่าลืมรับลูกเนอะ
เออแม่วางสายให้หนูด้วยเดี๋ยวหนูจะไปใช่จะไปธนาคารแล้วก็จะแวะรับแหละวันนี้ไม่ได้ไปไหน
เออเออเออ
อืมจ้ะจ้ะ แม่วางสายให้หนูด้วย
มีรถมามีรถมาข้างหน้าผม
ตรงไหนเพื่อน
นี่ไงนี่ไงคนเดียววิ่งไปแล้ว
อ๋อจะได้
Marked a location.
เดี๋ยวบอดเหรอวะ มันจอดเหรอเพื่อน
เออมันจอดไปไหนวะ
เออ
ออกแล้ว
Watch out!
ในบ้าน
อุ้ยโดนประกำเฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งฆ่ามันเพื่อนอย่าเพิ่งฆ่ามันอย่าเพิ่งยิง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  โหลเพื่อนฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> คนไทยเหรอ
ฮัลโหล เพื่อน
คนไทยปะ
ผมจะปล่อยไปก็ได้นะครับเพื่อนแต่ว่าทิ้งของมา ทิ้งของมา
ทิ้งของมาเออ
เดี๋ยวผมให้เพื่อนมาชุบเอาปืนมา เอาปืนออกมา มีอะไรส่งมาเดี๋ยวผมจะปล่อยไป แต่เพื่อนคุณหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนคุณหรือเปล่า
<laughs> เฮ้ยเพื่อนเขาหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะผมจะไม่อ่ะถ้าคุณไม่ปล่อยไอ้ดีนะคุณไม่หยุดนะผมจะยิงนะ
ฝรั่งหรือเปล่าจะ
หยุด stop stop
Give me your gun
เขาทิ้งปืนเหรอเมื่อกี้ทิ้งปืนปะ
มันทิ้งไอ้นี่มายืนทีอยู่
อุ้ยตัวเองมันเด้งออกไปแต่อย่างไวเลยอ่ะ
เฮ้ย มึงไม่ต้องไปแล้วงั้นมึงตายแล้ว
เฮ้ยไม่เห็นตรงข้ามมันอยู่ไหนวะ
ในเมืองกันนะ เฮ้ยมันจอดรถเลยนะได้ยินเสียงบอทอ่ะเอ้ย
อุ้ยตัวเองไปทำมันน่ะ
พอดีวงมาพอดีเลย
มึงบอกมึงจะปล่อยมันแล้วว่า
ก็จะจับไม่มีในหมู่โจรแล้ว เพื่อนขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถมา
อุ้ยไอ้เชี่ย กูว่าบอทเมื่อกี้ตัวเอง
ไอ้บอทหลอกบอทบ้านนะครับรถ
เมื่อกี้เพื่อนบอกให้มันทิ้งปืนมันทิ้งปืนใช่ปะ
ทิ้งมันทิ้ง UMP ไอ MP ไอเขาเรียกอะไรคลิปนะ
เออ น่าจะ
กับไม่มีลูกด้วยนะคลิปไม่มีลูกด้วยนะ
อืม น่าจะเพิ่งหัดเล่นหรือเปล่า
นี่กูก็ขับรถเล่แต่กูยังไม่ได้ยิงคนสักคน เอาขึ้นรถมาดิ
เออเหี้ยขับรถหาคนดีกว่ามันว่ะ
ว่าน เฮ้ยว่านไปไหนอะ เฮ้ย แล้วแต่กูทิ้งเลยนะกูทิ้งนะ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ย
ข้างหน้าเลย
ขึ้นรถมา
นวลไหวปะเห็นปะ
ขึ้นรถมา
ตรงเขาเห็นปะ
เอาแล้วแต่มันเอาจะขึ้นรถไหม โอ้
เฮ้ยข้างหน้าเราเลย
คนหนึ่งบอทอีกคนหนึ่งแล้วไง
ตรงเขานั้นตัวหนึ่งอะ
เฮ้ยเพื่อนเอาปืน M24 ไหมผมไม่ได้ ไหนเพื่อนยิงไม่มาร์กเลย
โอ้ ไอ้เหี้ยหน้าจอหมุนเฉย
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้หายตัวนึง
หมดยัง
อ๋อมาแล้ว
เฮ้ยใครมีกระสุนเขียวบ้างวะ
ยังไม่หมด
เพลงหมดยัง
ยังไม่หมดยังไม่หมด อีก
กระสุนเขียวหมดแล้วว่า
อ๋อมันหมดยัง
บอกว่ายังบอกว่ายัง
เอ้ยมันอยู่ในบ้าน Help me
บอกเลยใครโดนอ้วนยิงอ่ะ ดีมากที่ไม่ตายอ้วนทำเดทำเด เมื่อกี้กูพูดใหม่ไม่ได้ยินเหรอวะ
ไม่ผมเอ้ยวิ่งอยู่ข้างหน้าตัวนึง
เมื่อกี้ผมพูดใหม่ไม่ได้ยินกันเลยเหรอ
ไม่ได้ยินเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
คนไหนใช่ M24 วะ
บนบ้านนะเปล่าวะ
ไอตัวบนบ้านเนี่ยใช่ M24 ป่ะวะ เพื่อนดูหน่อย M24 อยู่บนเขาวะ ตัวไหน M24 วะ เฮ้ยไม่มีอ่ะ M24 ระวังมันเป็น M24 ไม่ตายนะ
ข้างหลังเราไอ้ดับตกนะข้างหน้านะ
เพื่อนไอ ตัว M24 ยังไม่ตายนะเพื่อนยังเหลืออยู่นะ
M24 เหรอเฮ้ยผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วช่วงนี้
เออมัน
ไม่
ไม่ใช่มันมีตัว M24 อยู่
อ๋ อ
มีคน
ไม่รู้มันหายไปไหนเมื่อกี้ ตรงไหนอะบอกสิ
150เขาเห็นสอุแล้วช่วยด้วย หลังหิน
ไอ้ว่ายิงบอทที่ไหนอะ
ไม่มัน
ก็มันบอทเดมันจะไปยิงเธอได้ไงบอท
ตายแล้วหลังหินนี่ตายแล้ว
ตัวเองเมื่อกี้ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
ไม่ได้ยินใครเลยอ่ะ
ปิดเปิด
หายหมดเลยอ่ะ
ปิดเปิดไมค์ใหม่ปิดเปิดไมค์ใหม่
ทำไมอ๋อกูเข้า
เฮ้ยมีคาเหลือนะมีคาเหลือนะ
ผมมีแล้วผมมีแล้วครับ
ไอ้เหี้ยกูไปเก็บอะไรมานี่จากไหนวะเนี่ยโอ้โหเต็มเลย โอ้โห ยังมีมาอีกนะ
ผมยิงเข้าหัวยังไม่ตายเลย
อยู่ไหนวะอยู่ไหน
อยู่ไหน
ตามันเบาอ่ะ
เบอร์สองระวังนะครับเบอร์สองระวังนะเพื่อน
ผม mark ไว้ให้เพื่อนฮัลโหล
ครับครับอยู่ไหนอยู่ไหน
เพื่อนมาหน่อยเพื่อนมากับผมดิ
ที่ไหนวะ
ในกลางหน้าผมเลยไปยิงน็อกไปแล้ว
ตัวเองมันวิ่งอยู่มึงไม่เห็นจริงๆเหรอ
เนี่ยก็น็อกไปแล้วนะ
โอ้
แหมตัวเอง
สองตัวแล้วยิงน็อกไปสองตัวแล้ว
มันวิ่งอยู่ตัวเอง
เนี่ย
เออเห็นแล้ว
สองตัวแล้ว
หลังหินหลังหิน
โอเคครับ วันยิงเด้วันยิงมาเด้ตัวนะวันไปฆ่ามันโชว์กันหน่อยได้ไหม
มันมีสองตัวนะกูจะบอกให้รู้
เฮ้ยเลยหลังบ้านตัวหนึ่งหลังบ้านตัวหนึ่งหลังบ้านตัวหนึ่ง
กูยิงตรงนั้นตายหมดแล้ว เห็นแล้วผมยิงหลังบ้านให้ผมยิงหลังบ้านให้ หลังบ้านอยู่หลังหิน
เฮ้ยมีคูณ8ใครเอา
เก็บมาเก็บมาเก็บมา
ไอ้เหี้ยเก็บไม่ได้ฮัลโหลช่วยด้วย
นั่นไงว่าแล้ว
Help Help
ว่านอย่าไปเก็บของแบบโล่งโจ้งนะดิ ไป
จุดได้ปะจุดได้ปะ
ได้ได้ได้
มีคูณ 8เก็บไม่ได้สุดตายหาไปแล้ว
วันอย่าไปอีกอย่าไปอีก
ไม่มี ข้างบนนี่ตัวหนึ่งอะเมื่อกี้ไปไหนแล้ว หลังหินนี่เหรอ
มาผมยิงบนเขาเพื่อนบนเขาบนเขา
อย่าปล่อยทุเด็ดขาด
เขาเพื่อนบนเขาเอาหน่อยดิ
ไปไปไปเดี๋ยวผมกินยาไป
เฮ้ยคูณ8กระเป๋ามาไม่ได้เก็บ เฮ้ยนี่ต้องมีคูณ6
เฮ้ยกูขอได้ปะ
ได้อยู่อยู่ว่าไม่มี
เพื่อนเอาปะเพื่อนเอาเลยเลย
คูณ8อยู่ในกระเป๋า
ไอ้วงมาแล้ววะ ไม่เอาละ
นี่ผมเก็บคูณ6ไว้ให้อยู่เพื่อนไม่เป็นไร
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยใครสโมกตรงนี้วะ
Marked a location.
วันประวัน
เฮ้ย
วงแรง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 
เออไม่ทัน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 ว่ะ
โอ้ไม่ทันเหมือนกัน
เฮ้ยเสียดายว่ะ <laughs>
โอ้ ยวง โคตรแรงเลยวง
เออ จบเลย ตายวงครับเนี่ย
โอ้เซ็งเลยวง มันยิงผมด้วยเมื่อกี้ตัวนะ ตายวง3 คนหายไปอะไรจากแล้วไงมันเอ้ยโดนลุม
เหลือเบอร์2ละ
ไอคนเมื่อกี้แม่งก็ถึกนะมันก็อยู่ในวงยิงเรานะ
เอ้ย